ครับสวัสดีครับผมยังอยู่ที่บ้านเล่าอ้อยนะครับตำบลเล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้มาเบิ่งน้ำท่วมนะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปหนึงนะครับการจมสะดุ้งนี่คือน้ำท่วมบริเวณ ตำบลเล่าอ้อยนะครับอำเภอร่องคำนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเกิดจากน้ำลำน้ำเปล่านะครับที่ไหลมาจากเขื่อนลำปาวนะครับล้นตลิ่ง นะครับขึ้นมาท่วม นะครับไร่หน้านะครับของพี่น้องนะครับก็เกิดการหาปลา นะครับตาม ริมถนนนะครับถนนเส้นนี้ คือถนนที่ออกจากอำเภอโพนทองนะครับ ไปอำเภอย่างตลาดนะครับสี่แยกไฟแดงย่างตลาดนะครับเรียกว่าถนนหมายเลข2116นะครับถนนเส้นนี้พูดแหละครับสิมาจากแต่อำเภอยโสธรนะครับ เอามาพี่แล้วครับพ่ออำเภอย่างตลาดนะครับทางไปขอนแก่น นะครับเมื่อนี้วันที่3ตุลาคมนะครับ2566ครับ น้ำท่วมสูงนะครับท่วมมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง นะครับเขาก็คงสิบ่ยั่งนะครับก็คงสิ ถูกน้ำท่วมเน่าตายแล้วละครับนี่นะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็คงที่ท่วมอีกนั่น นะครับเพราะว่าน้ำเขื่อนลำปาวยังหลายอยู่ครับ เมื่อวานก็ไปถ่ายเขื่อนลำปาวพี่น้องเบิ่งกันหลายนะครับอันนี้ก็ คือน้ำนะครับเด้อนี่น้ำ สองข้างถนนนี่แหละครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2216นี่แหละเอา นี่ครับน้ำท่วม เกิดการหาปลาได้ครับริมถนน นะครับหาปลาพี่น้องก็โจมสะดุ้งนะครับส่วนมากสิโจมสะดุ้ง นะครับแล้วก็เอาปลามาขายน้ำข้างทางนะครับปิ้งขายแน่เมื่อกี้นี่ผมก็ซื้อน้ำนะครับปิ้งหนึ่งปิ้งละ20 บาท ก็ถือว่าถูกนะครับนี่ครับที่เกิด สองข้างทางนะครับเพิ่นที่เอาปลาขึ้นมาขายจากหาได้แล้วนี่ครับนี่ เอามองนี่ก็อีกมองนึงนะครับเด้อนี่เด้อเอา นี่แหละครับ นี่ครับขายเป็นเต้นขายปลาที่หาได้นะครับได้สดๆเลยนะครับ จากน้ำท่วมนะครับสองข้างทาง เอานี่นะครับเด้อนี่เอานี่นะครับนี่เกิดหาปลาเป็นจังที่ก็เป็นจุดเป็นจุด นะครับเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่ ตำบลเล่าอ้อยนะครับอำเภอร่องคำจังหวัด กาฬสินธุ์อยู่ครับนี่ นะครับเดี๋ยวจะฮอดลำน้ำเปล่านะครับลำน้ำเปล่า นะครับก็จะข้ามลำน้ำเปล่าไปก็สิเป็นอำเภอกำมะลาไสยนะครับ ตำบล ดงลิงนะครับตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับ ถือว่าได้รับความเสียหายหลายนะครับพี่น้องก็เดือดร้อนนะครับ น้ำท่วมปีนี้นะครับ มื้อนี้วันที่4นะครับตุลาคม2566นี่คือลำน้ำเปล่านะครับ เอาที่จอดท้ายพี่น้องเบื้องนี้คือลำน้ำเปล่านะครับนี่ที่ไหลมาจากเขื่อนลำเปล่า เป็นสะพานข้ามลำน้ำเปล่านะครับก็ถือว่าปริมาณน้ำนี่สูงนะครับ สูงนะครับเขื่อนลำเปล่าปริมาณน้ำสูงก็ต้องระบายน้ำออก จากเขื่อนลำเปล่านะครับก็เลยทำให้ท่วม สองข้างทางอย่างสี่แหละครับ เอาพี่น้องก็เดือดร้อนนะครับ นี่ครับสองข้างทาง นะครับก็ที่ท่วมนะครับ เอานี่คือถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2216นะครับ ผมสิ เอาเดินทางไปมื้อนี้นะครับสิไป บ้านดอนยานางนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปเบิ้งน้ำท่วมเมื่อกันครับน้ำท่วมเมื่อกันอยู่หันเป็นบ้านเกิดของผมครับบ้านดอนยานางก็เลยสิไปเบิ้ง ว่าน้ำท่วมเป็นยังไงนะครับพี่สองข้างทางนี่โอ้นะครับเอาท่วมหลาย นะครับท่วมหลายเลยสองข้างทางนี่ครับถือว่าแย่ขึ้นมาหมดครับน้ำเขื่อนลำเปล่าหลายครับระบายลงมาน้ำลำน้ำเปล่าลำน้ำเปล่าก็ล้นตะลิ่งนะครับขึ้นมาท่วมนะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับเดือนปลายกันยาต้นตุลาเนี่ยครับก็ที่ท่วมทุกปีนะครับ บริเวณนี้ท่วม ต่อกันติดต่อกันมา4 ปีแล้วครับเอาพี่น้องก็บ่ได้กินข้าวแล้วครับ หาปลาซื้อข้าวกินเพิ่นว่า เอานี่ก็ขามมาพี่ก็เป็นอำเภอกมลาไสยนะครับอันนี้เป็นบ้านสีฐาน เอาบ้านสีฐานนะครับตำบลดงลิงนะครับอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์แหละครับ เอาบริเวณนี้ก็ห่างจากริมน้ำเปล่าก็บ่ท่วมนะครับ เอาก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ เอาสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ